สวัสดีครับผมเชฟนันนะครับเชฟไทยในเมืองโอแลนด์นิวซีแลนด์นะครับผม มื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่ยุ่งอีกมื้อนึงนะครับเนาะก็มาเบิ่ง การผัดสเต็ปผัดแล้วก็การเข้าขากันนะครับผมกับเชฟซี่นะครับ เชฟมือดีเนี่ยอีกคนนึงนะเพื่อนร่วมงานนะครับผม เพิ่นก็ผ่านมาหลายประเทศครับบ่ว่าสิเป็นโซนอเมริกาใต้โซนยุโรปนะครับแล้วก็ โซนเซาท์อเมริกานะครับเพิ่นก็ มีฝีมือนะครับผ่าน ทั้งโรงแรมทั้งร้านอาหารนะครับในเมืองไทยบ่ว่าสิเป็น ในร้านดังๆนะครับในห้างดังๆบ่ว่าสิเป็นสยามพารากอนนะครับหรือว่าโซนเอเชียทีคนะครับ เพิ่นก็ผ่านมาเบิดแล้วนะครับสำหรับเชฟซี่นะครับเป็นคนผัดนะครับมื้อนี้นะ มื้อยุงมื้อหยังก็สลับกันผัดครับ คนหนึ่งหยุด คนหนึ่งผัดนะครับสลับกันเพราะว่า ก็ต้องใส่แห้งผู้ชายผัดนะครับผม การเข้าขากันการหูใจกันครับงานมันก็ไหลลื่นนะครับผมซ้ายขวา นะครับเพิ่นสิสิเอาหยังนะครับเฮาก็ต้องเตรียมให้เพิ่นเพิ่นสิผัดแนวใดจังซี่นะครับเฮาก็ต้องหูใจเพิ่นเพิ่นก็ต้องหูใจเฮานะครับแค่หันหลังก็ฮู้แล้วว่าสิผัดอิหยังต่อไปนะครับการสเต็ปผัด พี่น้องหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ้าผัดจังซี่คือบ่ซิมจักเที่ยนะครับ เพราะว่าผมนะครับสิมีซอสผัดอเนกประสงค์นะครับผัดแต่ละเมนูนะครับบ่ว่าสิเป็น stir fry กับผัดหรือว่าผัดเส้นนะครับก็สิใส่ ซอสผัดอเนกประสงค์ตัวเดียวนะครับผม แต่ว่าบางโตนะเฮาสิเพิ่มนั่นเพิ่มนี่เฮาก็ คนลงหรือว่าผมก็หรือว่าเชฟคนที่ผัดเพิ่นก็สิเติม อ่าอีกทีนึงนะครับผม การผัดนี่เวลาผัดลูกค้ายุ่งๆเนี่ยก็เฮาก็ต้องมีสมาธินะครับสมาธินี่ก็สำคัญนะครับผมบางทีสมาธิบ่ดีนี่ก็หลุดบางทีคิดฮอดบ้านคิดฮอด ลูกคิดฮอดเมียจังซี่ก็หรือว่าคิดฮอดไผก็สร้างเนี่ยครับเวลาเฮาผัดนะมันก็สิลืมหน้าลืมหลังลืมใส่นั่นใส่นี่ให้ลูกค้านะครับ คนลงของนะครับคือผมมีสีมือนี่ลงของให้เชฟซี่นี่ก็ต้องเบิ่งออเดอร์ให้แม่นนะครับผมเพราะคนผัดเพิ่นสิบ่ได้มาเบิ่งออเดอร์นำนะครับผม บางทีบ่เอาไข่จังซี่เฮาก็ต้อง บอกเพิ่นบ่เอาไข่เด้อจานนี้อ่าจานนี้ gluten free จานนี้แพ้ถั่วแพ้ไข่แพ้นั่นแพ้นี่เฮาก็ต้องบอกเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นสิมีหน้าที่ผัดอย่างเดียวสิบ่มาถามหรือแล้วก็สิบ่มีเบิ่งออเดอร์อีกนะครับ หรือว่าสิเป็น take away นะครับใส่กล่องเฮาก็เตรียมกล่องนะครับหรือว่าใส่จานเฮาก็เตรียมจานแฮมเฮียจังซี่ เพิ่นบ่ต้องมา ถามอีกที่นึงนะครับเพราะเฮาสิผัดอย่างเดียวนะครับผม นี่แหละครับระบบงานนะครับผม บางที่ถ้า ผัดต้องกันสองคนจังซี่หรือว่าสามคนจังซี่ถ้าบ่ฮู้ใจกันนะครับคนนี้สิเอาจังซี่คนนั้นสิเอาจังซั่นงานมันก็ช้านะครับงานมันก็บ่ค่อยไหลลื่นนะครับผม ถ้าเพื่อนร่วมงานเข้าใจกันนะครับ หรือว่าอยู่ไสก็สร้างนะครับเฮ็ดงาน เข้าใจกันบ่ บ่เกี่ยงงานกันงานมันก็รวดเร็วนะครับงานก็ออกมาดีนะครับ สมาธิที่ผมเว้านี่ก็ มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากหา อย่างอื่นแล้วนะครับเวลาผัดเราก็ต้อง ตั้งใจนะครับผม นี่นะครับสเต็ปงานแต่ละแต่ละมื้อแต่ละเว้นที่มาเฮ็ดนะครับผม เอ่อ เอฟ ซี หลายๆคนก็สิเป็นห่วงโอ้ขยับเขยื้อนแต่ละมื้อปวดหลังปวดเอวบ่ก็ปวดคือกันล่ะครับผม ปวดคือกันนะครับตอนนี้ก็ผมกับเชฟซี่นี่ก็อยู่ หลักสี่แล้วล่ะครับ หลักสี่แล้วนี่ก็ร่างกายนี่ก็ เริ่มอ่อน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 ลงแล้วครับบ่ค่อยแข็งแรงคือสมัยแต่ก่อนแล้วนะครับเพราะว่ามาเจองาน ผัดตลอดจังซี่เฮาก็ต้องบางทีก็ต้อง save ร่างกายเจ้าของนะครับผม นี่ครับสเต็ปผัดก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับแกงก็ต้องปรุงให้เพิ่นนะครับผมบางทีเฮาก็เอ่ย ผัด นี่ครับ อ่าเสร็จแล้วนี่ก็นี่สามสเต็ปนะครับเฮาก็ ซอยกันนะครับเพราะว่าเพิ่นสิต้องผัดอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับ เพื่อนๆก็หรือว่าน้องๆหรือว่า สนใจที่แบบมาเฮ็ดงานหรือว่าอยากรู้ประสบการณ์นะครับก็เมืองเรียนรู้จากคลิปผมก็ได้อาจสิ ได้หลายหรือว่าได้หน่อยนะครับก็เรียนรู้เพื่อเป็นประโยชน์แก่น้องๆนะครับ เอฟ ซี ที่ต้องการเมืองเมืองนอกนะครับเมืองสเต็ปงานนะครับ แต่ละประเทศออสออสเตรเลียสหรัฐหรือว่ายุโรปก็ บ่แตกต่างกันครับ นะครับหลายๆคนก็ทักมาถามผมเออ ผมอยู่ประเทศนี้ก็ผัดแบบอ้าย เอ่อผมอยู่ประเทศนี้ก็ผัดแบบน้องสิครับมันคล้ายๆกันครับ ถ้าได้เรียนรู้จากคลิปผมนี่ก็อาจสิเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเมืองนอกนะครับอนาคตหรือว่าคือว่าหรือว่าใส่ในตอนนี้นะครับว่า เฮาใส่จังใดให้มันทันลูกค้านะครับให้สะดวกเฮานะครับแล้วก็ท่าน ได้รสชาติหรือว่ารูปแบบอาหารให้มันได้ ตาม standard ร้านเพิ่นนะครับผม อันใดถ้าคิดว่ามันมันมันเป็นประโยชน์ก็นำไปใส่ได้ครับหรือว่าอันใด บ่เข้าใจยังไงถ้ายังมีเอ้ยอ้ายเฮ็ดจังซี่บ่พี่เฮ็ดจังซี่บ่จังซี่ก็ถามได้ครับผมผมยินดีให้คำให้คำแนะนำนะครับตามที่ผมมีความรู้นะครับ บอกต่อกันนะครับสายอาชีพด้วยกันหรือว่า ผู้ใดที่เจ้าของร้านก็แล้วแต่นะครับ เอาไปปรับปรุงเอาปรับใช้ปรับใส่ในในใน ในร้านของเจ้าของนะครับผม นี่ครับการผัดกับข้าวนะครับ หน้าเตาก็ต้องสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือความสะอาดครับผม เฮาผัดไปล้างทำความสะอาดไปทั้ง หน้าเตาทั้ง ร่องระบายไอ้น้ำเสียจังซี่ครับผัดไปนี่ก็ต้องดูแลความสะอาดนะครับ กระทะเฮาสะอาดหน้าเตาสะอาด อาหารก็ต้องมาสะอาดนะครับผม มันก็จะเป็นจิตวิญญาณอยู่อย่างหนึ่งครับผม เวลาเฮาผัด บางเชฟบางท่านอาจจะ แพทอีกแบบนึงนะครับแต่ว่าสำหรับผมหรือสำหรับเชฟซี่นี่ก็ หน้าเตานี่ก็ต้องสำคัญครับคือสะอาดนะครับหน้าเตาเขาสะอาดนี่ บ่ต้องห่วงนะครับ อาหารก็ต้องสะอาดนะครับผม นี่แหละครับ ก็ฝากพี่บอกน้องมึงนะครับว่ามันเป็นยังไงสเต็ปงานนะครับผมอธิบายพอข่าวๆนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ เชฟไทยนะครับเฮ็ดงานในต่างแดนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนที่มาเมืองนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม